นะครับ แน่นอนอันนี้เรา มีความพร้อมที่ถูกไหมครับ ล่าสุดก็คืออีก สิบหก รายชื่อที่จะได้เข้า
ดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่าสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ เมื่อกีฬาในระดับโลกมาแข่งในบ้านเราเนี่ย ผมเชื่อแน่ว่า
The first event, and then we only had about uh, two, three months.
What top one hundred golf course outside of the United States?
เรามีการจัดกิจกรรมนะคะในการส่งเสริมเรื่องสิทธิพิเศษนะคะแล้วก็รีบตอบตกตกลงเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อลูกค้าของธนาคารนะคะ แสดงบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่าบัตร
มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ อะไรเตรียมไว้ให้บ้างครับ
นี่คนรุ่นใหม่ครับ ฉะนั้นอย่างที่คุณวิเชษฐ์พูดถึง ให้เป็นการจุดประกายมากขึ้นครับ แล้วก็อันนี้ก็ไร้พรมแดนครับ
เพิ่งฟื้นไข้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เองนะครับ
ติดไหมอาร์มขยับมานี่
ก็ พวกเรายินดีอยู่แล้วครับ ที่จะกลับมาเล่นนะครับ ก็อย่างน้อยๆคือ
ที่ ร่วมมือกันจัดรายการดีๆ เกิดขึ้นในเมืองไทย ทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าดีที่สุดจะดีมากแค่ไหนนักกีฬาขึ้น
ครับ
คือมีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุน